นักบัญชีคนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หายตัวไปในปี สองพันหก โดยทางบ้านก็ไป ไปแจ้งอะว่ามีคนหายเขาชื่อว่านายจู นายจูนะดูชื่อแล้วเป็นคนจีนถูกไหม
ค่ะ
นายจูหายตัวไปในปี สองพันหก แล้วก็ ผ่านไปจนถึงปี สองพันสิบหก พบว่าในตึกแห่งหนึ่งที่เป็นบริษัทร้าง แล้วก็จะกำลังจะรีโนเวทตึกนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าบริษัทนี้ถูกปิดร้างตั้งแต่ปี สองพันหก ผ่านมา สิบ ปีอยากจะรีโนเวทใหม่ ซึ่งแต่ก่อนไอ้โรงงานหรือบริษัทแห่งนี้เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ปิดร้างไปนะ พอถึง สองพันสิบหก น่าจะมีการขายตึกนี้เนี่ยก็เลยจะต้องมีช่างซ่อมบำรุงช่างซ่อมอะไรเงี้ยไปรีโนเวทเพื่อจะทำการสร้างใหม่หรือทำทำการรีโนเวทใหม่เพื่อจะใช้งานผลปรากฏว่าพนักงานฝ่ายซ่อมต่างๆเนี่ยก็เดินขึ้นไปมันมีหลายชั้น ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า แล้วก็ขึ้นไปที่แท้งน้ำ
เดี๋ยวว่านะ
คุณเดาได้ไหมเป็นยังไงขึ้นไปที่แท้งน้ำ
อยู่ในแท้งน้ำเหรอ
น้
ศพในแท้งน้ำเหรอ
ศพนั้นอยู่ในแท้งน้ำร่วมสิบปี
แล้วแบบกินนะ
กลิ่นเป็นไง
กินอืม
เอ๊ะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วหรือเปล่า
สิบปี
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วนะ
อืม
ำอาจจะ อาจจะเป็นกระดูก
แล้วคุณคิดคุณคิดดูศพนี้อยู่ในแท้งน้ำที่มีน้ำ
อืมกระดูก
สิบปีสภาพเป็นไง
อืดอะ
อืดไหมหรือว่าจริงๆแล้วเหลือแต่กระดูก
อืด
อาจจะ
สิบปีอาจจะ
สิบปี
สิบปีแล้วอ่ะ
สิบปีมันเป็นเนื้อเปื่อยไปแล้ว
ใช่
เออสิบปีนะพนักงานก็เปิดตรงนี้เปิดไอ้ตรงแท้งน้ำออกมานะแท้งน้ำอลูมิเนียมนะ
ครับ
แล้วก็พบกลิ่นเหม็นเขาบอกว่ายังพบกลิ่นเหม็นอยู่
อืม
แล้วก็มองไปในน้ำสีดำๆอ่ะ ก็พบว่ามีซากกระดูกอยู่ในนั้น เขาก็เลยคิดว่าเอ้าทำไมคนถึงมาตายในตึกแห่งนี้ได้ ก็เลยไปตรวจพิสูจน์ศพ แล้วคุณคิดว่าเขาไปพิสูจน์แล้วไปเจอได้ยังไงว่าคือนายจู ซึ่งเป็นนักบัญชี
ตรวจ ดี เอ็น เอ หรือเปล่าคะ
ตัวดีเอ็นเอแต่ว่า มันน่าจะลุ่ยหลอไปตามเนื้อเยื่อที่มันสลายไปหมดแล้วว่า คุณคิดว่าไงในฐานะที่คุณเป็นนักบัญชี เอ้ยคุณเป็นนักบัญชีคุณจะต้องรู้เรื่องพวกนี้ป่ะ
อืมอาจจะหรอเป็นนักบัญชีต้อง
ก็ไม่จำเป็นนะอ่าเอาผมมาเล่าให้ฟังคือผมก็ไปดูข้อมูลมาเขาพบว่าการตรวจ
ใช่ ครับ
ดี เอ็น เอ ในเนื้อเยื่อมันอาจจะไม่มีแล้วเพราะว่ามันผ่านไปสิบปี
ครับ
แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้ ดี เอ็น เอ มันสามารถตรวจได้ที่อื่นอื่นด้วยในร่างกาย ก็คือกระดูกกับฟัน
อ๋อ
ที่มันไม่ได้สึกตามกาลเวลาไง
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ครับ
เขาก็เลยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ในฟันและกระดูก แล้วก็ไปชนกับคนที่เคยสาบสูญไปอย่างที่เขาเดาเอาไว้ คนในครอบครัวนะ
ครับ
ผลปรากฏว่า ดี เอ็น เอ มันสอดคล้องกันว่าเขาคือคนในครอบครัว เป็นไง เรื่องมันก็เลยมาจุดเห็นแล้วว่าอ้าว คือคนที่หายไปเมื่อสิบปีก่อนซึ่งเป็นนักบัญชี แล้วคุณรู้ไหมเวลาตรวจเนี่ยเขาตรวจที่กระดูกหรือฟัน ตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ตรงนั้นได้นะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการตรวจตรงนี้ด้วยนะสมมุติว่าคุณไปทำฟันแล้วมีรอยอุดรอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูได้ว่าไอ้คนคนนี้มันเคยอุดฟันเคยอะไรอย่างเงี้ยถามญาติพี่น้องมันก็พิสูจน์ตัวตนได้ หรือบางที ขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์คุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปล้มคุณอาจจะมีเหล็กดาม มันจะมีเลขรหัสอยู่ตรงที่ขาที่ตรงเนี้ยที่เราดาม ก็สามารถพิสูจน์ไปยังตัวบุคคลได้ ตำรวจที่นั่นเขาก็เลยสามารถพิสูจน์ได้ว่าอ้าวไอ้คนคนเนี้ยมันคือคนที่เคยแจ้งหายไปเมื่อสิบปีก่อน